เออเหลือฆาตกรคนเดียว ปาดไปแล้วเพราะเป็นผู้ล้างแค้นเออปาดให้ไปแล้ว
พวกเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกว่าเป็นผู้ล้างแค้นไง
ตาฟัก ทนายอำเภอผู้ช่วยเราเป็นคนไม่ดี ผู้ช่วยเราเป็นคนไม่ดีผมเคาะอยู่ ผมเคาะอยู่
เฮียหมีมาแล้วครับ
เมื่อกี้เอา มีคนหายเดินไปไปไป
ใช่โอ้สวัสดีครับ อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
ใจเรามาสืบราชการลับ
เราจะสืบราชการลับกัน
มีคนไหนนายพลไหมครับ
เจ้าอ๋อเจ้าเป็นคนดีสินะ
ผมเป็น
สามารถเชื่อใจเจ้าได้
ผมเป็นผู้โชคดี
โอเคงั้นเราตามมา สี่คนนี่แหละ
ผมไปด้วย
เอ่อท่านท่านยังมียศเหมือนเดิมไหมครับเดี๋ยวก่อนครับท่านยังมียศเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
โอ้
โห
เว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง
เออเว้นระยะห่างหน่อยดิเผื่อมีนกพิราบ
ห่างกันประมาณสิบปี
ผมขอสืบอีกสักคนหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าจัดเลยครับจัดเลยครับ
อ่ะเพื่อนเพื่อนปะ กูว่ามันในหนึ่ง
บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
บุฟเฟ่บุฟเฟ่นกกระทุงบุฟเฟ่ไหม
ผมว่าหวานเจี๊ยบ
โอเค
ห้องอาหารอย่างเงี้ยกินฉ่ำอ่ะกินเลยครับ
เราไปด้วยกันไหม
โอเคครับเฮ้ย ท่านเป็นนักสืบหรือเปล่าถ้าเขาถ้าเขายังไม่ฆ่าเขาจะไม่ขึ้นหัวแดงนะครับ
เบอร์สี่กับเบอร์สามเราไว้ใจได้
เฮ้ยผู้ช่วยผมหายไปคนนึงอ่ะท่านเราไปตามหาผู้ช่วยก่อนตามหาผู้ช่วย ผู้ช่วยผมหายไปคนนึงาไปผู้ช่วยมานี่
อย่
ผมไปด้วยผมไปด้วย
เรา
เฮ้ยนี่พวกคุณนี่พวกคุณมาสมัครสมัครเข้าหน่วย
มันมีนกกระทุ้มอ่ะ มันไม่สามารถกินรวบรวมกันได้หรอก
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดินกันเป็นกลุ่ม
เจอกันอีกแล้ว
นกกระทุงทำงานหนักแล้วน่ะ
ผมว่าเล่นยากจัง
มกปุ่มมา
ต้องโฉบ
นกกระทุงมันไม่เท่าไหร่อ่ะดูฆาตกรดิฆาตกรหวาดระแวง
ผมว่าเล่น
นกกระทุงต้องโฉบแล้วไหม
ฆาตกรกรีดร้อง
นกกระทุงต้องโฉบแล้วไหม ต้องโฉบแล้วไหม
โหวตโหวตไอบีโหวตไอบีไอบีมันบอกเป็นนกทุงอ่ะ
กูไม่ได้เป็นนะชิบหายมึงกูอมมึงไปละ
เอาไหนบอกว่าเป็น
มันอมไม่ได้เพราะมีน้องอยู่หรือเปล่า
ไม่ตอนต้นเออไม่ตอนต้นเกมเลย แบมมึงเชื่อใจกูได้
ไม่เชื่อ
ไว้เลิกเลิกมองว่าเป็นคนร้ายเหอะไอ้เหี้ยมึงไปมองชี้นุ่นไอ้สัตว์
ไม่มึงเป็นคนไม่ดีมาโดยตลอด
ไม่ผมจะเดินตามผู้บังคับบัญชา ตลอดไป
อุ้ยเดี๋ยวอ๋อคิดว่าคนหายตกใจ
ไม่ไม่ทำทำ quest ทำ quest ทำ quest
เฮ้ย
อุ้ย
ท่านไง
เดี๋ยวนะ
คนตายเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาผมแต่ผมมองไม่
คู่รักกันด้วยนะน่ะ
เหมือนเหมือนผมเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คู่รักมันฆ่าเราพี่เป็น
หนึ่งสองหนึ่งสองอะ
อ่าผมอธิบายได้ครับผมอธิบายได้ครับเอ่อทุกคนครับท่านครับ
ผมเห็นสีน้ำเงินคนแรก
ไม่ไว้ใจผู้ช่วยของผมครับท่าน
มันโจงแจ้งมาก
เหมือนกันครับ
ผมไม่ไว้ใจผู้ช่วยของผมครับ
สีน้ำเงิน
คนไหนครับผมคนไหน
ผู้ช่วยของผม
สีน้ำเงินนะ
เขาปาดผ่านตัวผมไป
ลองนะครับ
ไงทำไมอยู่ดีไม่ไว้ใจกัน
แต่ผมเห็นคุณปาดนะครับท่านผู้ช่วย
ผมเห็นเหมือนกันนะครับ
ไม่ทราบ
คุณเห็นใช่ไหมครับ
รวมกลุ่มกันสามคน
ไม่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 คือจริงๆแล้วว่าฆาตกรอ่ะมันโดนปาดไปแล้วคนนึง
สีน้ำเงินสีน้ำเงินไม่ใช่สีฟ้า
ไม่ฟังฟังนี่ก่อนนี่เป็นผู้ล้างแค้นไอ้นั่นมันปาดนี่ก็เลยปาดฆาตกรไปแล้วคนนึงเหลือฆาตกรอีกคน
อ๋อเหรอ
เออเหลือฆาตกรคนเดียวปาดไปแล้วเพราะเป็นผู้ล้างแค้นเออปาดให้ไปแล้วน่าจะเป็นสีเขียวมั้งที่เป็นฆาตกร
ใช่สีเขียวยืนอยู่ตรงนั้น
สีเขียว
เพราะว่าเขาปาดผมไม่ได้เพราะว่าผมเป็นผู้โชคดี
ก็เห็นตายแล้วก็ตายซ้อนต่อ
ก็น่าจะเป็นสีเขียวปาดขาวแล้วนี่ก็เลยปาดเขียว
โอเคผมจะไม่สงสัยผู้ช่วยผมละกันครับผมจะเชื่อคุณ
ไม่ผมตาบอดสีผมเห็นสี
ผมขอโทษท่านผู้ช่วย
เหลือเหลือคนนึงที่เป็นฆาตกรแต่ไม่รู้ใคร
ทำไม
เอาใครโหวตผู้ช่วยผมอ๋อรอดนะดีที่ผม skip
ให้ตาย
นะครับ
รอดแล้ว
เอาละ
เรามา reset กันหน่อย
กับใครไว้
แป๊บนึง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยตกใจ
เดี๋ยวนะหาสีดำก่อนตอนเนี้ยหาสี
ดำอยู่นี่สีดำ
โอเค
ผู้ช่วยผมอยู่ครบโอเคตอนนี้ใครตายเว้นแต่เมื่อกี้ที่โดนปาดซ้อนปาด
มันโจงแจ้งมาก
มาขนาดนี้พี่พี่เอาเลยผมเลยไหมครับพี่มาขนาดนี้พี่เอาเลยไหมครับ
เอาดิ
พี่ไม่เอาเลยไหมครับมามาเดินมาตรงนี้ครับมาพร้อมไหมครับ
ไม่ผมไม่อยู่ไกล
ระวังเขาระวังโดนกด chandelier นะครับอย่ายืนบนผมนะครับท่านนายอำเภอออกมาครับ
ครับตามมาครับ
ท่านนายอำเภออยู่ไหนครับนายอำเภอ
เองอะ <laughs> เองเป็นผู้บังคับบัญชาเอง
ไม่ทราบว่า
เกมนี้มีนายอำเภอเปล่า
เฮ้ยทำหน้าที่หน่อยฆาตกรโถ
เออน
กกระทุ้ม
แล้วกูจะฆ่ายังไง
อย่าโดนฆาตกรปะอัพ
อ๋อมันอมนี่หว่ามันอมไม่ได้โอเค
ค่อนข้างคิดหนักนิดนึงนะ
อ๋อมันอมได้นี่เอง
หรือว่า
ถ้าไม่มีศพเกิดขึ้น
คิดหนักนิดนึงนะตอนนี้
เอาไงทุกคน
คิดอะไรไม่ออกก็แค่กดครับ
อ๋อบอสเป็นนักนักสืบเหรอใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคโอเคพี่จะได้
อืม
พี่จะได้อ่าตามโรได้ถูกต้องมันจะไม่มีคนฆ่ากันจริงเหรอเกมแถม
มันไม่อมพี่นกมันอมไม่ได้นกมันอมไม่ได้
ผมผมตามสืบคดีเนี้ยแต่ผม
ตอนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เขาเป็นนายอำเภอตัวจริงครับท่านนักสืบเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
เราเอาไงดี
ทำไมผมไม่สงสัยบีแต่ทำไมผมสงสัยผู้ช่วยของผม
นั่นสิ ผมก็เหมือนกัน
ใช่ไหมคุณเบอร์ห้า เมื่อกี้
ไม่เบอร์เบอร์ห้าไม่ได้ฆ่า เบอร์ห้าไม่ได้ฆ่าแต่ว่าในอำเภอยิงกัน แต่ทีเนี้ยมันเหลือนกกระทุง
ใช่ในอำเภอ
ในอำเภอยิงใช่
ในอำเภอ
เฮ้ยในนี้มีนกเหรอ ใช่หรอใช่หรอใช่หรอ
นกกระทุง
ผมสองคนอ่ะ
แต่ผมจะเชื่อใจผู้ช่วยของผม จะเชื่อใจในหน่วยงานของราชการของพวกเรา
นั่นสิเราจะเชื่อใจในหน่วยงานของเรา
กำจัดเสี้ยนหนามออกไป
เทมูลออกไป
แล้วใครโหวตกูเนี่ย
พวกเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกว่าเป็นผู้ล้างแค้นไง
เออจริงว่ะเฮ้ยผู้ช่วย ผู้ช่วย
ผู้ช่วยแย่แล้วผู้ช่วย
ไม่ผู้ช่วย เดี๋ยวนะ ตาฟ้า ท่านนายอำเภอผู้ช่วยเราเป็นคนไม่ดี ผู้ช่วยเราเป็นคนไม่ดีผมขออยู่ ผมขออยู่ ผมขออยู่
อยู่ใน
ท่านผู้ช่วยครับ ท่านมีอะไรจะแก้ตัวหรือไม่ท่านพูดออกมาเดี๋ยวนี้
ถึงผมจะสืบคดีพลาดนิดหน่อยแต่ผมพอจะรู้ตัวจริง
คุณผู้ช่วยครับ คุณ
ไม่ได้ตาบอดสีผมบอกแล้ว
คุณผู้ช่วยครับ
ไม่มีข้อแก้ตัวครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว หน่วยงานราชการเรามีการทรยศกัน
นี่คุณ คุณหักหลังหน่วยงานราชการของพวกเรา
เข้าใจผมเยอะ
เข้าใจคุณเยอะ
ก็ ไม่นะ
พวกที่รับสวยต้องได้รับโทษ
เราจำเป็น
เฮ้ยอย่าเล่นกันเยอะไอ้มุกเนี้ยเดี๋ยวช่องมันบิน
อ๋อโอเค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  โอเคโอเค ผมจะจดจำคุณคุณผู้ช่วย
ใน TikTok มันไม่เท่าไหร่หรอกดูใน YouTube ด้วยแม่ง
ผมผิดไปแล้วในอำเภอแต่เข้าใจผมเยอะกว่า
ทำความเคารพทุกคน
แต่นะนะนะเป่าแต่นอนไง
แม่งเล่นเล่นกันเยอะชิบหายไอ้หน่วยลาไอ้ไอ้หน่วยงานหาเนี่ยเลิกเล่นกันดิแม่งกูไลฟ์ใน YouTube กูแม่งต้องเสียงตลอดเลย
กู กูกูขอโกรธได้ปะคือกูก็บอกว่ากูเป็นผู้ล้างแค้นจะมาโหวตอีก ไอ้เหี้ย
ผมขอโทษพี่
พี่บีพี่บีเข้าใจ
ไม่ไม่ไม่ฟังไม่ฟังคือแกสองคนอะไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย
เป็นแฟนคลับตัวน้อยๆไม่ต้องทำกันขนาดนี้
มันหน่วยงานอะไรหน่วยงานบ้าบอไปไปลาออกนะถ้าทำงานอย่างเงี้ย เวลาออกกันให้หมดเลยนะมันที่เรียนมามึงโยนคืนอาจารย์ให้หมดเลยบอกว่าผู้รักแค้นจะมาโหวตกูอีกไอ้ยี่หายเอ้ย
กูก็หน่วยงานทำงานไม่เป็นทีม เฮ้ยเขาเรียกว่าจ่ายจ่ายเงินไม่เท่ากันจ่ายเงินไม่เท่ากัน
แหม ผมคิดเหมือนกันครับคุณนักสืบอืมอยากจะอยากจะโบกให้ก็บอกผู้ล้างแค้นโอ้โห ก็เพิ่งบอกไปเกมที่แล้ว คุณจะ
หน่วยงานอะไรวะ หน่วยงานรักเก๊อะดิ
เวลาออกกันให้หมดเลยนะเวลาออกกันให้หมดเลยนะ
สงสัยในอำเภอในอำเภอคุณคุณคุณสงสัยเขาทำไมคุณไม่ยิงเขา คุณไม่มีอะไรเก่าให้ผมเลย คุณยิงผมทำไม
ผม ผมผมรู้สึกว่ามันใช่ผมเลยยิงครับ
นายอำเภอแม่ง
แต่ที่คุณฟันธงมาตั้งแต่ต้น